วันนี้นะคะจะพามาพบกับเจ้านี่เลยค่ะ Isuzu นะคะ D-Max HI-LANDER นะคะ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด มี detail อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับด้านหน้าไฟของเรานะคะ ตัวนี้เป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย พร้อมกับตัดด้วยไฟ แอล อี ดี ยังไม่พอนะคะ มาพบกับไฟตัดหมอกด้านล่างเราก็มีมาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำพร้อมกับตัดขอบสีโครเมียมนะคะ สวยๆ ใสๆ ไปเลยนะคะ หรือเป็นกระจังหน้าด้านหน้าของเราอันนี้นะคะ สีโครเมียมไม่มีร่องรอยนะคะ ด้านหน้าพร้อมตา Isuzu สีดำ ตัดแดงนะคะ สวยๆ แบบนี้เด่นๆ ไปเลยนะคะ ช่องลมด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำล้วน มาดูด้านข้างของเราด้านข้างของเรานะคะ อันนี้นะคะ นี่ขอบข้างของเราก็สวยๆ ไม่มีร่องรอยใดๆ ลูกค้าคะมาพบกับล้อนะคะอันนี้นะคะได้ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด นะคะขอบ สิบแปด ยางใหม่แม็กใหม่ไปทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มาดูด้านข้างกระจกข้างของเราเป็นสีดำลูกค้าค่ะพร้อมไฟนะคะ ไฟ เลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วยนะคะนี่สวยๆเลย พร้อมตาของเรานะคะ นี่ สวยๆเลยสีเงินประทับตาพร้อมนะคะ ที่เหยียบของเรานะคะ เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ ที่จับของเรานะคะ ก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะคะ มาดูนะคะ ขอบคิ้วด้านบนของเรานะคะ มีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและแคปตีตาดีแม็กสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยลอกเลยนะคะนี่สีรอบคันของเราตัวนี้จะเป็นสีดำ นี่สวยๆเลยลูกค้าขายางเหมือนกันอันนี้นะคะแม็ก ที อี ได้ไปเลยทั้งสี่วงใหม่ๆนะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพนางฟ้ามากๆ จัดทรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยลงท่อให้ด้วยลูกค้าขาเสียงท่อเพราะๆเดี๋ยวเราจะพามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าขาว่าภายในสวยแค่ไหน มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูภายใน เรามีที่จับแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขาสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะคะ ดูนะคะมีพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย power อันนี้นะคะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม อันนี้ฟังได้ปกติแอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติ เย็นฉ่ำลูกค้าขาดูด้านในนะคะ ไม่มีร่องรอย ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาของเราหก speed อ่าที่อ่านี้เกียร์เป็น เกียร์ด้ามจับ อันนี้นะคะ ไออันนี้เป็นเบรกมือ เบรกมือด้ามจับค่ะ ด้านในข้างหน้าลูกค้าขามาดูด้านในข้างหน้าของเรานะคะ ด้านบนของเราจะเป็นสีดำอ่า สภาพ กริบกริบเลย ความสวยไม่มีร่องรอยนะ ลูกค้าสวยมากๆเลย แล้วก็มาดูด้านหน้าดี กล่องบล็อกด้านหน้านะคะ ยังไม่พอ ลูกค้ายังมีที่เก็บเอกสาร อีกด้วย มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ในสองฝั่งเลยนะ ลูกค้าฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับ ด้านบนนะคะมี ที่มี สองฝั่งเลยสวยๆที่กันแดดนะคะอันนี้ของเราพับเก็บได้ปกติ ไฟของเราติด สวยงามมากลูกค้าอ่าพร้อมกับกล่องใส่แว่นด้านในอีกนะคะ นี่ใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างพื้นด้านบนลูกค้าขาสวยมากอันนี้หนูให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของความสวยด้านในเบาะนะคะของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดตะเข็บด้วยด้ายแดงเป็นไงคะสวยๆไม่มีรอยแตกนะคะเบาะของเรารับประกันได้วันนี้นะคะลูกค้าขารถสวยๆแบบนี้ต้องมาเลยค่ะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นของเรารับประกันได้นะคะไม่มีนะคะพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำวันนี้นะคะลูกค้าขาหนูจะพามาพบกับราคาน้องกับราคาเบาๆค่ะลูกค้าขาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาหรือผ่อนนะแค่เพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาวันนี้นะคะถ้าสนใจน้องที่แต่งหล่อเท่ๆแบบนี้นะคะติดต่อน้องนะคะเบอร์ด้านบนนะคะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้าน้องนิล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ